กันกี่ปีอ๋อรุ่นน้อง
นี่ไงช่วงนี้จัดมาเลยค่ะแฟชั่นดาราเก่าแต่เก่านะเฟ้อเยอะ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 
อืม เก๋ามากอะคนบอกเลยว่าแต่ละคนนี่เก๋าลืมอะ
คือเข้าวงการมานานแต่ว่ายังสวยเป๊ะอยู่เลย
คือ อ่า สวยเด็กเด็กต้องแบบโอ้ยคุณพี่ไปทำอะไรมาอย่างนี้เลยอะเราไม่ยอมแพ้จริง
จริง แล้ว เชื่อไหมพี่เคยคุยนะกับหลายๆคนนะเขาบอกว่าทุกวันนี้นะถ้าเขาโสดนะยังมีเด็กวิ่งมาจีบเขาเลยเด็กนะเด็กนะ
อืม ใช่เด็กอย่างนี้เลยเหรอ
ไม่ใช่อันนั้นเด็กไปคือเด็กแบบ
เจ๊แหม่มเคยมีเด็กมาจีบเจ๊แหม่มแบบเด็กสุดอายุเท่าไหร่
มีเอ่อมหาลัยปี ปีสอง
โอ้ my god ฝนนึกว่าฝนแน่แล้วนะ
แต่อีฉันก็มีคุณธรรมพอว่าอีฉันไม่เล่นด้วย
ไม่จริงหรอกจริงอะแอบไปทำอะไรมาแล้วกลัวโดนตำรวจจับอะดิ
ไม่มี บ้าเหรอไม่มีคุณพี่เห็นอย่างเงี้ยมีเป็นคนมีจริยธรรม
ฮะ อืม
อืมจริยะแยกกันทำก็ทำ
แยกการทำทำ
<laughs> มีจริยะแต่ทำก็คือทำ <laughs> เลวอ่ะ
เออดิ
เมาตัวเองว่ะ
เอ
อ่ะไปดูกันคนแรกค่ะ
อทำไปกี่คน
ไม่มีไม่ค่อยหรอกจริงๆเออ
อ๋อเหรอเออโอเคแล้วไป
นับได้เลย
อย่าให้รู้นะ
นะคนแรกใครอ่ะ
คนแรกนะคะเอส ศศิการนะคะค่ะคนนี้ก็อยู่ในวงการมานานมาก
เออ
สิบสี่ปีแล้วเข้าวงการตั้งแต่ปี
จริง
สองห้าสี่สอง นะคะแล้วก็ผลงานชิ้นแรกน่าจะเป็น เอ็ม วี ไม่รักก็เกลียดเลย
อืม
ของค่ายไหน
ไม่แล้วก็เกลียดก็น่าจะเป็นของ rs
rs อืม
นะของเจมา
อ๋อแล้วหลังจากนั้นเขารักกันเลยใช่ไหม
ถูกสักพักหนึ่งสักพักหนึ่งก่อนเออเออ
อุ้ยเขาคบกันมานานเนาะคู่นี้แต่ตอนนี้เอเขาแต่งงานไปแล้วกับอีกคนนึงค่ะแฟนก็รอด้วย
ใช่ เปรี้ยวเนาะ อืม อันนี้รู้สึกว่าจะเป็นอ่าทอฟ้าผ้าไทยนะฮะอ่า
ก็คงจะเป็นเหมือนเซเลบริตี้มาเดินแฟชั่นโชว์
เนี่ยเอ๊ะเป็นคนเดินแบบสวยมากชอบ
เดินแล้วเท่แต่ดูแบบดูดูดูน่าเกรงขามเนาะ
เอออาจจะให้ดูคอนเซปต์มั้งดูแต่นิ่งๆอย่างนี้นะ
อืมแต่เราว่าเขาแต่งหน้าดูมีอายุไปนิดนึงปะ
แก่ เมื่อกี้เมื่อกี้นี่มองมันผ่านนึกว่าใครรู้ป่ะ
ใครคะ
ปะจิ
โอ้ย
เออนี่ดูดิ
ดูดิ โอ้ my god อะ
สีปากป่ะน้องน้องลองวิเคราะห์สิพี่ว่าชุดอะสวยเลยชุดสวยนะเปรี้ยวมากเปรี้ยวแต่พี่ว่าสีปากแหละ
ผม ก็ไม่ใช่โครงหน้าปะ สีปากเออน่าจะเป็นสีปาก
สีปากสีปากจริงๆ เออแล้ว
แล้วโดยโทนสีของหน้าตาแบบสีตาน้ำตาลน้ำตาลมันก็ แล้วเขาไม่ได้ปัดขนตาไม่ได้อะไรด้วยไง
ใช่
แต่งยากนะไม่ใช่ทุกคนจะแต่งได้นะเอาจริงๆอะ
แต่งให้แก่เหรอ
ไม่ใช่หมายถึงการที่แต่งหน้าโดยไม่
นี่เห็นไหมเวลายิ้มก็ยังดูแก่อยู่แปลว่าสีปาก สีปากไม่ช่วยเอ๊ะเลย
นี่ เมื่อกี้พูดจะบอกนี่ไงเวลายิ้มดูแล้วไม่แก่
แก่
ฉันว่านี่มันเพราะสีหน้าสีเครื่องสำอาง
คิไอ้นี่ด้วยพี่ว่าวาดคิ้วด้วยเออสีเครื่องสำอางถูกฝนดูคิ้วสิเมื่อกี้พอกล้องซูมเข้าไปตรงใต้ตรงตาอ่ะเดี๋ยวดูนะ
เออ พอ พอตาโลนแล้วก็
เดี๋ยวน้องดูนะเดี๋ยวน้องดูตานะอ่าอ่าอ่าพอสีปากเสร็จแล้วดูดูตา
อืม
เนี่ยตรงเนี้ยผ่านสวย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 มาเลย
แต่หุ่นหุ่นยังเช้งอยู่เลย
อ่าเออเห็นไหม
คือพอไม่มีจะบอกว่าไงดีพอพอพอเรามีอายุอย่างเงี้ย พอเรามาแต่งหน้าผิวมากๆอ่ะ มันจะเห็นเยอะ
อืมอืม
เหมือนอย่างอ่ะแม้กระทั่งฝนเองก็ตาม คือถ้าล้างหน้ามาก็จะเห็นว่าก็จะมีหางตาตกมีอะไรอย่างเงี้ย ซึ่งมันเป็นวัย
เป็นเขาเรียกอะไรเป็นริ้วรอยธรรมชาติต้องต้องมีธรรมชาติของคน
เป็นอ่ามันเป็นสิ่งที่ทุกคนทีนี้พอมันไปโดนอะไรที่มันใสๆคลีนคลีนมากๆ ก็คือโชว์เลยอ่ะ
ใช่
เนี่ยมันก็เลยเห็นชัดเลย
อืม นี่เนี่ยดูนี่นี่นี่เห็นป่ะ
สีปากด้วย ใช่สีปากด้วยแหละ
เออใช่โอ้ดูแก่มากแต่ชุดสวยมากชอบนะ
แต่ชุดสวยมากชุดเปรี้ย
อ่ะแต่ก็ถือว่ายังเก๋าอยู่นะฮะต่อไปค่ะจอยวิลนีศรีเพนอันนี้ก็ไล่ปีกันเลยนะคะปี
ค่ะ ค่ะ
สองพันห้าร้อยสิบสี่ ค่ะเข้าวงการมา
สี่สิบสองสี่สิบเอ็ด
อ๋ออ๋อ อ๋อเหรอคะสี่สิบเอ็ดค่ะ
โอ้ยสิบสี่
ละครเรื่องแรก
ไม่รู้จะเทียบใครดี
ละครของใครพี่ไก่ไง
กัลปังหาน่าจะใช่ใช่
อ่าเล่นกับใครจำได้ไหม
ไม่ได
พี่ดอ้มเหตะโกนฝากฝากรักเอาวะไม่เอ๊ะเป็นพื้นทรายที่อยู่บนดิน
อ่า ไม่รู้อะลองไปเหอะฝนตอบไม่ได้หรอกว่าถูกหรือผิด
ทรายกับทะเลไงที่เป็นทหารเรือไง
เอาเป็นว่าอยู่วงการมาสิบห้าปีละ อ่า
เออนี่นะ ชุดผ้าไทยเหมือนกัน
ค่ะ
นะฮะแต่ว่าอันนี้ไม่ดูแก๊ส เหมือนกับเมื่อกี้นี้อ่าอ่า
ค่ะ แต่จอยเขาเป็นคนแต่งตัวดีนะสวย
สวยสวยนะ
สมวัยอะ
เล่าให้ฟังยังว่าเขาเลิกกับน็อตแล้วนะ
เลอะเล่าแล้วว่านางอยากบั้นปลายชีวิตอยากเข้าวัด
อ่า ใช่แต่ตอนนี้ประเด็นเปลี่ยนแล้วนะ
เป็นไรอะคะ
อ่า สุขุนไง ผู้ชายสุขุนผู้หญิงรับไม่ได้ พี่น็อตพี่น็อตสุขุน
ไม่เกี่ แปลว่าอะไรสุกหุ้น
สุขุนมีชะนีไง
อ๋อซุกซุกหุ้น
สุขุนเขาเรียกสุขุนเออเออ
อ๋อซุกหุ้นอุ้ยสับ นี่ฉันไปอยู่รูไหนมาเนี่ย
ผางเป็นหมวยแซบไง
อ๋อสรุปคือ
ผาง
จริงๆแล้วคือพี่น็อตซุกหุ้น
สุขุนอ่า
และโดนจับได
ก็โดนจับได้แต่ว่าจอยเขาก็ไม่พูดก็บอกว่าไม่ใช่ละมั้งคะ
้ อ๋อ
แต่พอนักข่าวก็ไล่บี้ไปก็ สะดุด สะดุดรักนะฮะ
อ๋อ เออเป็นผู้หญิงที่ดีนะไม่เคยว่าใคร
และกำลังจะมีละครเรื่องใหม่เร็วๆนี้ค่ะ
ค่ะ ค่ะ
เอาตัวแม่มาเล่นคู่กันหมดเลย
มีจอยมีวิกกี้
เบนซ์ อ่าแล้วเบนซ์พรชิตา
แล้วก็เบนซ์พรชิตาขาดฉันไปได้ยังไงเนี่ย
อ่า
ก็ไล่ไล่กับเขาอยู่นะ
พี่ว่าอีกไม่นานแล้ว
ก็ไล่ไล่กับเขากันอยู่
เดี๋ยวก็ได้เล่นด้วยกันแล้วอืม
อืม
อืมอืม
อืม
นี่
รอเล่นรอเล่นเป็นแม่เจมส์จีอยู่เนี่ย
อ้ำ <laughs> เฮ้ยอย่าพูดสิเดี๋ยว
เดี๋ยวเขาติดต่อมาค่ะ
ไม่เอาไม่เอาไม่เอาต้องเป็นนางเอกตลอดกาลเหมือนคนนี้
บ้าเจมส์จีเขาอายุสิบเจ็ดแล้วหมายใครพี่หน่องอะเหรอ
คนนี้อายุเยอะกว่าเธออีก
พี่หน่องอะเหรอ
ไม่ใช่ <laughs> พี่หน่องนั่งอยู่นี่ อั้มพัชราภาเออกับคนต่อไปนะฮะคนต่อไปกับอั้มนี่ใครเข้าวงการของนั้น
กล้าพูดว่าอั้มอายุมากกว่าฝนมันรู้คงโทรมาด่าใช่ไหมอายุน้อยกว่าฝนสองปี
จริงเหรอ อ๋ออุ้ยไม่ต่าง
แล้วน้องเข้าวงการช้ากว่า
อ๋อเหรอ
อย่าถามว่าดิฉันเข้ามากี่ปีขอร้อง
สิบแปดปี
ก็เกินไปนิดนึงอีกนิดนึงสิบเก้า
มากกว่าฉันมากกว่าเธอสองปีเองเข้าวงการมานะ
อุ้ยงั้นเจ๊แหม่มก็ต้องยี่สิบเอ็ด
โอ้จะโอ้โหทำไมต้องตกใจ นี่แต่ฉันเข้ามาฉันไม่ได้ขายหน้าตาสวยเหมือนทุกวันนี้นะคะ
อย่าเลยแล้วฉันต้องเรียกว่าเจ๊เจ๊แหม่มอายุเท่าไหร่เนี่ย
อะไร
อายุเท่าไหร่
มากกว่าอั้มนิดหน่อย <laughs> ทำไมล่ะ แต่
เอาบัตรประชาชนมาดู
แต่แต่
เกิดปีอะไร
ไม่มีบัตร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 หายตอนนี้เป็น
บัตรพัง บัตรหายไปแล้ว
อ่าอ่า
อ๋อเพิ่งจะไปทำบัตรไอ้นี่มาตอนอายุสิบห้าใช่ไหม
ตอนนี้ใช้บัตรเหลืองตลอด <laughs>
รักษาทุกโรค
ทันไหมบัตรเหลืองอ่ะ
ไม่ทันอ่ะ
เดี๋ยวนี้ยังมีอยู่นะบัตรเหลือง
บัตรรักษาทุกโรคป่ะทุกบัตรเหลืองว่าเหมือนกันว่าบัตรอะไรอ่ะ
ไม่ใช่มันบัตรผู้สูงอายุ มารักษาทุกโรคมันแม่ฉันใช้อ่ะอ๋อ
อ้าวใครจะไปรู้ว่าจะแบบอาจจะได้เงินจากรัฐบาลทุกเดือนเดือนละห้าร้อยก็ได้
ไม่เอา
เอาเหรอ
เออปากดีนักนะ ปากดีนัก
เอาเดี๋ยวคุณอ้ำเอายังไง
เดี๋ยวก่อน เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวเดี๋ยวจะมีน้ำฝนพัชไอ้น้ำฝนเนี่ยมาเลยจะจะหัวเราะให้
เฮ้ย
อั้มพัชราภาเข้าวงการมาตั้งแต่ปีสองพันห้าร้อยสี่สิบ
สองห้าร้อยสี่สิบ
อืม
อืม
กี่ปีแล้วเนี่ย
อยู่ในวงการมาสิบหกปีแล้วนี่ชนะเลิศในการประกวดมิสสาวแฮกสาวแฮก
อ่า สาวแฮกใช่ใช่
เขาเรียกกันสาวแฮก
คือแบบว่าไม่มีอะไรก็วันๆนั่งแฮกคอมพิวเตอร์คนอื่นเขา
นะ อ๋อนี่แฮกเกอร์นี่เอง
เออเนี่ยตัวดีเนี่ยเขามาจับได้เนี่ยเอออ๋อที่แท้ก็เป็นแฮกเกอร์มาก่อนงี้เออ
เอ อยังไงเอ อ อ๋อ อ่ะปาไปว่าไปนั่นอ้าว
โอ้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 
สวยไหมเขาให้เมาส์แต่คนนี้คือไม่ต้องเมาส์อ่ะสวยอยู่แล้ว
สวยสวย สวย เออ สวยจริงสวยจริง
สวยจริงสวยจริงสวยจัง
อืม
เป๊ะ
งานนี้นะเขาเมาส์นะว่าได้ตังค์มากกว่าแปดหลัก
จริงเหรอ
วันนั้นฉันไปเดินอยู่พอดีที่เทอร์มินอลยี่สิบเอ็ด
อืม แปดหลักนี่มันเจ็ดหลักคือเป็นล้านถ้าแปดหลักก็ต้องเป็นสิบล้านแล้วถ้ามากกว่าแปดหลักก็ร้อยล้านนะดิ
ใช่ อันนี้แปดหลัก
อ๋อได้ได้ตังค์แปดหลัก
คือได้ตังค์ไม่ใช่เป็นร่วมงานนะแต่ว่าได้ตังค์เป็นพรีเซนเตอร์ด้วยอ่า
อืมโอ้ยก็เป็นน้ำหอมนางด้วยไม่ใช่ห่รอ
ใช มันอ่านว่าอะไรอะคุณพี่อ่านไม่ออกอะ
ดีวอยปะ
ดีมันเหมือนดีโวยดีโวยอะไรก็ไม่รู้
ก็ประมาณนั้นแหละดีโวยดีโวยฉีดเร็ว
โอ้ ดูน้ำหอมบ้านๆเนาะ
โอ้
แต่ happy อ่ะนี่เหรอน้ำหอม
ใช่
อ๋อเหรอ
ไม่มันอยู่ในนั้นก็เป็นขวดนี
อ๋อมันอยู่ในนั้น อ๋อ
่ ดีโวยดีโวยเออ
เฮ้ยอ้าวเหมือนเคยมีน้ำหอมมาตัวหนึ่งป่ะฝน
ใช่รู้ชื่อเอ้ยสองตัวแล้วอันนี้น่าจะตัวที่สามแล้ว
อ๋อ
ใช่ใช่ไหมนี่ตัวที่สองหรือตัวที่สามประมาณนั้นแหละแต่อันนี้ไม่ใช่ตัวแรก
แต่นางแน่นอนนะคนอื่นเขามีกันคนละตัวนะแต่นี่นางมีสามตัว
ชมมีสองไม่ใช่หรอชมสองแล้วนะ
ชม ชมมี pretty dog something สักอย่างหนึ่งอ่ะ
แล้วก็พลอยมีดราม่าควีน
อ่า drama queen ไอ้นี่มีละนี่นี่มีละ
นี่อ่ะมีอะไร
drag queen
น้ำอบไทย
First I was afraid เป็น drag queen อย่างนี้
อ๋ออืมอ่ะว่าไปนั่น
เก๋ชนละอุ้ยเก๋นานแล้วเหรอ
ใช่เก๋เข้าวงการพอๆกับฝนน่ะห่างกันนิดนึง
เดี๋ยวก่อนนะ คุณผู้ชมอาจจะไม่เคยได้ยินคำว่า Miss Hack นะคะ
ค่ะ
อ่าวันนี้เราก็ได้ยินอะไรแปลกๆใหม่ๆนะคะ
เพราะว่ามันหลายปีมาแล้ว
นี่เป็นอีก นี่เป็นอีกคนหนึ่งที่มาจากการประกวด Miss Fashion Review นะคะ
ค่ะ
ทุกวันนี้มีไหมคะ
ยังมีอยู่นะหนังสือยังมีอยู่
มีไหม มีแต่นิตยสารแฟชั่นรีวิว
ใช่แต่ไม่มีประกวดอู้เดี๋ยวนี้หนังสือพิมพ์ประกวดกันเยอะแยะไปหมดแล้วโอ้
โอ้ นะ
นะ
กี่ปี สิบแปด
สิบแปดปี
อ่านะคะตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยสามสิบแปด นะคะ แล้วก็ได้ตำแหน่ง Miss Fashion Review ด้วยแต่นางสวยจริงๆ นางสวยและบุคลิกโดดเด่นและสูงมากจนดูเหมือนกระเทย บอกนางบอกว่า เออพี่มีคนบอกว่าหนูเหมือนกระเทยจริงๆ
แล้วนางว่าไงฮะ
นางก็ยอมรับอืมแต่นางไม่ยอมแพ้ นางก็ยิ่งแต่งให้ดู
ยอม ยอมแพ้แต่ไม่ยอมรับไง
นางก็ยิ่งแต่งเพื่อให้ดูไม่เหมือนกระเทย
เออ
แต่ยิ่งแต่งยิ่งดูเหมือนกระเทย
ค่ะ
เก๋
ไม่เก๋มันเป็นคนแต่งตัวจัดไง
love you เอ
เออเก๋เป็นคนแต่งตัวจัดแต่งตัวเก่งแต่งตัวเต็มเพราะฉะนั้นไม่แปลกและพูดเร็วแล้วหุ่นด้วยไง
อ นางมันดีนะฉันชอบ
เชื่อไหมว่าตั้งแต่วันแรกที่รู้จักเก๋จนถึงวันนี้เก๋เหมือนเดิมอะ
จริง
เวลา high speed ในการพูดยังเหมือนเดิมเหมือนเดิม
จริงๆและและที่สำคัญนะมันดีอย่างหนึ่งนะเวลาคุยกับเก๋เนี่ยนะมันไม่เคยรู้สึกว่าตัวเองผิดหรอก
อ่า
เออมันจะคิดว่าพี่เป็นอะไรมากป่ะคือฟังมันไม่รู้เรื่องแต่มันบอกเราว่าเราเป็นอะไรมากป่ะฟังมันไม่รู้เรื่องแต่มันไม่ดูเลยว่ามึงพูดเร็วแค่ไหนเนี่ยวะชลดา
ใช่มันพูดเร็วมาก
เดี๋ยวให้ดาวร่วงเลยเนี่ยเดี๋ยว
เออแล้วเวลาทักแล้วเวลาเจอกันนะเวลามันทักจะทักเหมือนมีอะไรตลอดเวลาเฮ้ยก็แต่แกก็ไม่เคยโทรหาฉัน
เออลมเสีย แล้ว แล้ว ใช่แล้วบางทีแบบเราอย่างนี้เจอก็ทักปุ๊บอีเราก็อารมณ์แบบกำลังแบบธรรมดาอยู่พอได้ยินมันเสียงมันอะขึ้นไง
อ่า อ่า ต้องตั้งใจ
ฮะอะไรอ่ะอะไร แบบนี้นะอ่ะต่อไปเจ้าหญิงของวงการ
ค่ะ
นี่
โอ้นี่รุ่นพี่ฝน
แหมภูมิใจละสิ
รุ่นพี่ในวงการนะแต่อายุเท่ากัน
คนนำเข้าคนเดียวกันป่ะ
คนนำเข้าไม่ใช่อู้ใช้นำเข้าเลยเหรอ
เหมือนเนื้อม้าเลยนะ เหมือนนำเข้าเนื้อม้าเนื้อแกะนะฮะเออ
เหมือนเป็นแบบว่าขายข้ามชาติยังไงไม่รู้ค้ามนุษย์เงี้ยเหรอคือเอ่อ
อย่างนี้ พี่สมเกียรติมั้ง
อันนี้พี่สมเกียรติค่ะแต่ว่าค่ายเดียวกันไฟสตาร์
เออ ไฟว์สตาร์อื
ใช่ อันนี้เข้าวงการตั้งแต่ปี
ม
สองห้าสามสอง นะคะแล้วก็อยู่ในวงการมา ยี่สิบสี่ ปี เอ็ม
อืม
วี ตัวแรกคือของพิสุทธิ์ทรัพย์วิจิตรนะคะเพลงพร้อมจะยอมแพ้
ก็เอาอย่างนี้แอนทุกวันนี้ยังไม่เปลี่ยนเลยยี่สิบสี่ปีพี่เจี๊ยบพิสุทธิ์เนี่ยผมไปครึ่งหัวแล้ว
อ่า
<laughs> เปลี่ยนไปจนนึกว่าเป็นเทียรี่เมฆวัฒนาแล้ว
อ้วนด้วยฮะเห็นมีคนบอกเออ
พี่เจี๊ยบค่ะหนูขอโทษนะคะหนูรักพี่ค่ะพี่
อย่าไปยกโทษให้ค่ะ ไม่รักค่ะโกหก
<laughs> วันก่อนเขามาฉันตกใจตอนช็อตชาร์จช็อกอะ
จริงเหรอ แล้วช็อกไหม
ช็อกสิคะ ฉันนึกว่าเอ๊ะทำไมคอนเสิร์ตของ rs แต่ชวนพี่เทียรี่เมฆวัฒนามาวะงงมากอย่างนี้เออตกใจน่ะ
ลายอะอ้าวเขาให้เมาส์แอนนี่ขอบอกตั้งแต่เม้าท์มานี่ไม่ได้มีเม้าท์ชุดใครเลยนะ
มา
โอ๊ย
เรียบร้อยนะชุดนี้
ก็สไตล์แอนชุดนี้เรียบร้อย แต่ว่าเราว่าดูถูกทำให้แอนทุ่มๆไปนิดนึง
เออเออชุดมันระบายไงมันเลยตันๆตรงตรงเนี้ยตรงไหล่เนี่ยนะฮะเอามาค่ะดาวเลิกกันดีกว่าคุณน้อง
เออ ใช่ ค่ะ โอ้ยมันอะไม่มีหรอ
โอ้
ดาราดาวฤกษ์สุดๆในแฟชั่นอืมทำไมไม่มีธัญเลศก็ไม่รู้
อยากได้เหรอ เอาไหมล่ะ
ดาราดาวฤกษ์สุดๆในแฟชั่นดาราเก่าแต่เก๋านะคะ
<laughs>
ได้แก่
โอ้โห
คนนี้ต้องได้อ่ะ
ต้องให้เขานะอั้มพัชราภาค่ะ
ต้องให้ค่ะ
เขายังเป็นเด็กพี่เออยู่ไหมอ่ะ ไม่ไม่ไม่เป็นแล้วใช่ป่ะ
ผมว่าเขาดูแลตัวเองแล้วล่ะมาอยู่ขนาดนี้ใช่
เหรอเหรอเออเออ
แต่ว่าก็อาจจะมีปรึกษาอะไรกันบ้างอะไรเงี้ย
เออเพราะตอนนี้ลืมคิดไปเลยว่าเอ้ยยังเป็นเด็กพี่เออยู่เปล่า
อุ้ยแต่พอรุ่นอย่างนี้ฝนดูแลตัวเองกันหมดแล้วเออ
ใช่ไหมอืมอืม
คือหลับตาทำงานได้แล้วอะ
แต่ แต่สวยจริงๆ
นะ
ฉันนึกว่ามีนพิชยาจริงๆด้วย
เหมือนเนอะ
เออ มีมีน่ะนับวันยิ่งเหมือนอั้มทุกวันทุกวัน
แต่ว่ามินเขายังเด็กเขายังมีเวอร์ชันเด็กฝนว่าพอเขาโตขึ้นเขาก็คงนิ่งขึ้นเพราะอั้มเขาก็ดูนิ่งนะ
อืม
ตอนนี้เขาเป็นสาวสะพรั่ง
แต่แต่เขาชัดเจนนะเขาบอกแล้วบอกว่าเขาจะไม่รับบท
แม่
อืมเพราะเขาเขาคงทำในอีกไม่นานหมายความว่าถ้าเขาจะเล่นนักเป็นเป็นนักแสดงเนี่ยเขาจะเล่นนักแสดงอีกไม่นานที่เป็นนางเอก
อืมเขารู้เลยเขารู้เลยว่าคือเดี๋ยว
เออเขาบอกเลย
คือเขาเขาบอกว่าเขาจะไม่รับ
เขาเขาบอกว่าเขาจะไม่จะไม่เล่นรอให้ถึงวันนั้นที่คนมาลิขิตชีวิตให้เล่นเป็นแม่
อ่าชัดเจนนะ
อ่า เขารออีกทีหนึ่งก็ตอนเล่นเป็นยายเลย
โอ้ยเดี๋ยวฝนว่าเดี๋ยวนางต้องแต่งงานแล้วล่ะ
เออเออจริงจริง
เนาะมีลูกอะไรกันไป
มาดาวร่วงค่ะ
ค่ะ ดาราดาวร่วงสุดๆนะคะในแฟชั่นดาราเก่าแต่เก๋านะคะได้แก่
โอ้เข้าเลย ศศิการลิ้มศรีมณีค่ะ
เขาต้องเขาต้องนำ
ไม่ใช่นะมันศศิธร
เขาต้องนามสกุลฝรั่งใช่ไหม
<laughs> โอ้ย
แฟนหล่อ
อุ้ย นี่ นะนะนะไม่อะไรนะล่วงล่วงไปก่อนนะหน้าแก่จริงนะในแต่งเนี้ยแต่กำลังจะบอกว่าโอ้
แต่แฟนเลิศ แฟนหล่อมากเฮ้ยตัวจริงเขาไม่ได้แก่นี้คนถูกแต่งหน้า
ไม่เอ๊ะน่ารักมากแล้วที่สำคัญเอ๊ะเอ๊ะพูดเลยนะบอกว่า คือเราอ่ะจะมองว่าการคนไทยมองว่าแฟนฝรั่งเนี่ยอยู่ด้วยยาก
อืม
แต่เอ๊ะพูดเลยว่าแฟนคนนี้เขาบอกว่าเขา happy ที่สุดแล้วอยากจะให้รู้ว่าการมีแฟนเป็นฝรั่งที่นิสัยดีต้องเป็นแบบนี้นี่วันนั้นเอ๊ะมาอย่างนี้จ้า
อื ม
เออเนาะ
คือคนเราอ่ะก็มีทั้งดีและไม่ดีแหละเออทุกชาติแหละเนาะ
อืม แต่นาง happy นาง happy นะ
เออ แฟนฝรั่งของพี่ก็ดีค่ะ
อ่ะคุยกับใครอะเนี่ย
เขาถามไง
ใครถามคุยกับใครเนี่ย
จิ้งจกตัวนั้น
หมายถึงแฟนคนเก่าเหรอ
คนเก่าลูกครึ่งไงมันก็เลยครึ่งครึ่งควบลูกครึ่ง
อ๋อ อ๋อ
ฮะ
ครบลูกครึ่งมันก็เลยมาไม่เต็ม
อ่ามันก็เป็นควบลูกครึ่งไปก่อนเงี้ย
เออคราวนี้คนฝรั่งได้เต็มเลยสิ
เต็มเลยเต็มลูกเลย
มาเต็มเลยเออ คุณผู้ชมฮะอิ่มหรือเปล่าฮะกับเรื่องราวของแฟชั่นดาราที่ดูกันไป ถ้ายังไม่อิ่มโอ้ยอย่าได้แคร์ค่ะ ตามต่อได้เลยนะ นี่ค่ะปุ่ม subscribe นี่ค่ะ ข้างล่างเห็นไหมกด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 เลย
ใช่ค่ะ ไม่ว่าดาราจะไปอยู่ที่ไหนนะคะ เราไม่พลาดเอาแฟชั่นเหล่าดารามาเม้าท์ให้ฟังรับรองเลยนะคะว่าแซ่บแน่นอนค่ะ
เอ้านั้นรอช้าอยู่ใหญ่กดสิคะกด กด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